สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆก็คลิปนี้มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผมก็อาจจะได้ยินเสียง เสียงพัดลมนะครับพี่ๆเนาะไม่ใช่เสียงอะไรเนาะเสียงพัดลมนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าที่ห้องร้อนมากเลยนะครับ ก็เลยเกียร์สองเกียร์สามก็เอาไม่อยู่นะครับพี่ๆเนาะอากาศร้อนมากๆเลยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็แนวทางในค่ำคืนนี้ฮานอยสตาร์เนาะผมไม่ได้เอ้ยฮานอยเอ็กต้าเนาะผมไม่ได้ลงให้พี่ๆนะครับเพราะว่า ผมลงดาวโจนส์ปกติเอ้ยปกติเป็นตัวแทนแล้วนะครับผมเนาะ อันนี้ที่ผมลงนี่ก็คือว่าดาวโจนส์ปกติผมไม่ได้ลงนะครับอันนี้เป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ ปกตินะครับผมเนาะถ้าใครชื่นชอบนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าเกิดผมมีเวลายังไงผมจะลงไว้ในช่องทาง YouTube นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมเนาะเพราะว่าในกลุ่มผมก็ลงให้นะครับสำหรับแนวทางที่ไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะ ก็สำหรับนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ผมขอสรุปคร่าวๆนะครับ ก็ฮานอยเอ็กต้าเนาะผมให้ศูนย์กับสี่ไปรูดศูนย์นะครับผลที่ออกสามศูนย์เจ็ดสองแปดนะครับของเรามาเข้า ไอ้รูดที่ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดตรงๆเน้นๆเลยนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้เนาะน่าจะมีพี่ๆมีโชคอยู่นะครับเนาะ นี่ครับผม ส่วนลาวกาชาดนะครับผมให้หนึ่งกับห้ารูดหนึ่งนะครับผลที่ออกหนึ่ง สาม หนึ่งกับเจ็ด สองนะครับ แม่งหนึ่ง สาม หนึ่งเน้นหนึ่ง สี่นะครับพี่ๆออก เอ้ยเน้นหนึ่ง สี่เนาะออกสาม หนึ่งนะครับผมก็ใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับมาที่สาม หนึ่งนะครับผมลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเจ็ดนะครับผลที่ออก แปด หนึ่ง สามกับ ศูนย์ ห้านะครับของเราหนึ่ง หนึ่ง สามไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่สามนะครับเข้าไปที่ สาม หนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าแนวทางจะสลับกันหลาย หลายวันแล้วนะครับพี่ๆ นะครับผมก็ เนี่ยเจ็ดสอง ดาวโจนส์เนาะผมก็เน้นนะครับมาออกลาวกาชาดนะครับ ส่วนศูนย์ห้านะครับ เนาะนี่เลย เหมือนกับว่าแนวทางเขาอยู่ อยู่ในนี้ครับเนาะแต่เขาสลับกันออก นะครับผมเนาะก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวรูดนะครับของเรามานะครับก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยแล้วก็ สายเจาะในหนึ่งรอบนะครับ ส่วนแนวทาง นะครับ ค่ำคืนของวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับผม มารับชมกันเลยนะครับ ลาวกาชาด ลาวกาชาดผมได้ ผมได้หกและก็ศูนย์นะครับพี่ๆ สายรูดนี้ผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ประกบคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่หกศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้คือลาวกาชาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้ สอง แล้วก็ แปด นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข แปด นะครับ ประกบคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า สองศูนย์ สองสาม แล้วก็ สองห้า นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ สองแปดห้า นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆ ดาวโจนส์ปกติ ในค่ำคืนนี้ตัวเปิดผมได้มาได้มาบวกนะครับ ตัวเปิดนะครับผม เปิดที่ ศูนย์ สี่ หก บวก เก้าเก้า นะครับ ศูนย์ สี่ หก บวก เก้าเก้า นะครับผม สำหรับตัวเปิดนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนสูตรคำนวณที่ผมได้นะครับ สูตรคำนวณที่ผมได้ ผมได้ หก แล้วก็ หนึ่ง นะครับพี่ๆ สายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ให้ไปที่เลขหกนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะครับ หกสอง หกสี่ หกแปด นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ เลขหามนะครับ ผมให้เนาะ ตัวเจาะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ด หกสอง หกแปดนะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผมก็ก่อนออกไปผมขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจแล้วก็น้ำใจจากคุณน้ากัญญามากๆเลยนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับก็ขอให้น้ากัญญานะครับเสี่ยงโชคนะครับแนวทางไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมรวมไปถึงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ๆพรุ่งนี้นะครับท่านใดที่สนใจแนวทางนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ วางไว้ที่ใต้คอมเมนต์สำหรับแนวทางหุ้นนิกิพรุ่งนี้นะครับพี่ๆก็รอติดตามรับชมเนาะสำหรับบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าบ้านแนวทางนะครับผมเนาะก็รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะในคลิปแนวทางหุ้นนิกิวันที่สิบแปดนะครับส่วนแนวทางค่ำคืนนี้ผมขอให้ตื่นเช้ามาขอให้พี่ๆรับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมกับสวัสดีครับ